จากอีสานเดี๋ยวลงไปดูที่ภาคใต้กันหน่อยครับตอนนี้หลายจังหวัดเจอปัญหาเดียวกันก็คือหมอกสีขาวๆปกคลุมในพื้นที่นะครับล่าสุดที่ตรังเองก็เจอเหมือนกันนะครับและก็มีการคาดการณ์ว่าหมอกที่เห็นอยู่น่าจะเป็นหมอกควันที่มาจากต่างประเทศด้วยครับ ท้องฟ้าที่ท่าอากาศยานตรังเมื่อวานนี้ครับมีหมอกควันสีขาวปกคลุมอยู่แต่ว่าพันจ่าเอกเมืองชนวงสุวรรณผู้อำนวยการท่าอากาศยานตรังบอกว่ายังไม่มีผลกระทบต่อการขึ้นลงของเครื่องบินนะครับแต่ว่าถ้าปริมาณ PM 2.5 รุนแรงขึ้นอย่างในพื้นที่ภาคเหนือก็จะต้องมีการประกาศเตือนประชาชนออกมา ด้านผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังบอกนะครับว่ากลุ่มควันดังกล่าวเกิดจากภาวะที่ความชื้นในอากาศมีเยอะ
ช่วงนี้ ร้อน
แต่ว่าหากมีฝนตกลงมามากขึ้นหรือว่าลมแรงขึ้นก็จะช่วยคลายภาวะนี้ได้ครับ
มันจะมีอยู่ แต่ปลายเดือน เพราะนั้นฝนจึงจะมากช่วงปลายเดือนอย่างที่ผมว่าก็ช่วงนี้ผมคิดว่าสันนิษฐานว่ามันบ้านเรามันคงเก่งเป็นไม่เยอะหรอกฮะแต่ช่วงบ่ายๆเนี่ยดีขึ้นนิดหนึ่งเนื่องจากเขาเริ่มมีลม ใช่ไหมฮะดีขึ้นแต่ลักษณะของเราจะเป็นมีแต่ไม่เยอะ แต่ว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพบ้างอันนี้ต้องกรมอนามัยก็เป็นผู้ดูแลอยู่แต่ปลายเดือนนี้น่าจะดีขึ้นนะเพราะเนื่องจากฝนช่วยจะล้างเหมือนที่ภาคเหนือเหมือนกันเขาต้องรอฝนเหมือนกัน นะครับ
เรียนยืนยันว่าจังหวัดเองได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้ามี ค่า PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานเนี่ยเราก็จะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ได้รับทราบแล้วก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่า ถ้าออกจากบ้านในช่วงนี้เนี่ยนอกจาก สถานการณ์ โควิดแล้วนะครับเราสวมใส่แมสนะครับก็จะเป็นการที่จะป้องกันเรื่องของสุขภาพเราด้วยนะครับในที่ชุมชนคนเยอะๆนะครับก็สวมใส่แมสครับ
อยู่ประมาณ
แล้วหมอกที่เห็นมาจากไหนครับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังได้ออกประกาศชี้แจงผ่าน Facebook เมื่อวันอังคาร
20 นาที มันตกทั้งปี เพราะนั้นข้อมูลจะมีอยู่ ก็มีแต่ปีนี้
ว่าลมได้พัดผ่านจุดความร้อนบางส่วนทั้งจากประเทศลาวกัมพูชาและเวียดนามหอบฝุ่นควันเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ครับก็คาดว่าจะมีหมอกควันปกคลุมจนถึงวันนี้เนื่องจากลมผิวพื้นจะมีกำลังแรงขึ้นการระบายอากาศก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับและลมที่เคยพัดผ่านจุดความร้อนก็จะเปลี่ยนทิศทางไม่หอบเอาฝุ่นควันจากภายนอกเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่ แล้วก็อาจจะมีฝนตกในบางพื้นที่อีกด้วยครับก็เลยคาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝุ่นควันในพื้นที่ภาคใต้จะดีขึ้นตามลำดับครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายฝ่ายก็กังวลว่าจะเป็นฝุ่นควันที่พัดมาจากเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียหรือไม่ คือถ้าไปดูช่วงของการที่ สุมาตราจะเจอกับไฟป่าเยอะๆเนี่ยยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงกลางปีไปแล้วนะครับ
ครับ